วันนี้มีนมมาให้น้องนะคะ แต่นมมันเสียนะคะ ไม่รู้มันจะกินได้ไหม อ่ะ โอ้ยหกหมดเลย อาจจะไม่ค่อยนี่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามือจับกล้องนะคะ วันนี้เราเดี๋ยวเอาที่ป้อนมาให้อยู่นะคะ ที่ป้อนอยู่ในรถอีกคันหนึ่งนะคะ อยู่ข้างในนะคะ โอ้โห หิวนมนะคะ อีกตัวหนึ่งไม่เจอนะคะ เมื่อวานนี้ก็ไม่เห็น อิ่มแล้ว กล้วยนะคะ เมื่อวานไม่เจอนะคะอีกตัวหนึ่งก็ไม่เจอเลยนะคะ ทั้งวันนะคะ เจอตัวเดียวเนี่ยค่ะ ลงมากินอาหาร แต่เราก็ที่เหลือจากนี่เราก็เก็บใส่ในลังไว้นะคะ ที่เขาเคยมากินนะคะ แต่ทั้งวันไม่เจอนะคะวันเราก็ไม่อยู่นะคะ ให้ไว้แล้วก็ไปนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนม หกหมดลูกหลาเอ้ย ติเราจะมีที่ป้อนเขานะคะ เดี๋ยวไปเอาที่ป้อนมานะคะ อ้าวกินนม กินนม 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 วันนี้ได้นมมาให้ อันนี้หลอดที่เราใช้สลิงที่ใช้ป้อนนี่ก็จะเป็น ไอ้ที่ในเครื่องสำอางนะคะ ที่เราเอาไว้ใช้หยอดหน้านะคะ อะไรเราก็ไม่รู้จักเนาะ กินนม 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 กินเยอะแล้วนะคะ เอาขึ้นไป ไป